เชิญคนไข้คนต่อไปเลยค่ะ Next please.
โอ้ชีวิตเนาะ Hello.
Hello. ถอดแว่นออกก่อนดีไหมคะ Can you take off your glasses, please?
<laughs> Take off my glasses, sorry.
Yes.
ค่ะคุณหมอ
อะไรมาคะ What seems to be the problem?
คุณหมอคะ
ค่ะ
I have a deep pain inside and I can't stop thinking about him.
Oh, about him.
คือมันมีความเจ็บปวดข้างในลึกๆอะค่ะ แล้วก็หนูหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ค่ะคุณหมอ
เออเดี๋ยวกันนะคะ คริสอกหัก
อุ๊ย
You are heartbroken.
คุณหมอ I'm heartbroken อกหักแล้วค่ะคุณหมอ
อ่า ใช่ค่ะ
ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย เอาใหม่นะคุณหมอ I have a headache คือหนูปวดหัวค่ะ
เออ
and I feel dizzy and nauseous เวียนหัวนิดนึงอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็คลื่นไส้อะค่ะคุณหมอ Oh
อ๋อ
and I've got pain in my chest. มีอาการเจ็บหน้าอกด้วยค่ะคุณหมอคะ
อาการหนักเหมือนกันนะคะ เยอะไปหมดเลย
คุณหมอก็ชอบพูดไปอะ
อ่ะ ไม่ทราบว่ามีปัญหาการนอนหรือเปล่าคะ Do you have any sleep problem?
Oh yes.
Oh.
I have trouble sleeping. หนูมีปัญหาการนอนหลับค่ะ หนูนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะคุณหมอ
อืม
Oh
Oh.
am I pregnant? หนูท้องบ่หมอ
คริส คริสมันไม่ผัว
คุณหมอหนูเจ็บเลยคุณหมอก็ว่าหนูแรงพอ
เดี๋ยวหมอขอวัดความดันหน่อยนะคะ Let me check your blood pressure.
Okay.
โอเคแบบมันวัดจังใดละมันใส่จังใดละโอ้
คุณหมอมันจะรอดบ่วันนี้
อ่ะ อ่ะรอสักครู่นะคะอ่ะใส่มือเข้ามาเลยค่ะใส่มืออ่ะวางลงเลยนะคะ
หมอแบตหมดน่ะ
อืม แล้วหมอเขาอ่ะคือเราความดันก็ปกตินะคะ It's normal.
น้าหมู
Yeah. อันสีเด้อหมอสิให้ยาแก้ช้ำในกับใบบัวบกไปกินเด้ออาจจะเกิดจากอาการอกหักแหละเด้อ
อ้าว หนูอกหักติคุณหมอ I'm heartbroken.
เอา Heartbroken กะพอแล้วซะ ถ้าเขาบ่ฮักเฮาก็บ่ต้องไปฮักเขาเนาะ
บ่ต้องไปฮักเขาเนาะ บ่ต้องไปฮักเขาเนาะ
หมอบ่มักอีหยังหนูส่วนโตบ่เนาะมัน
บ่หมอเว้าตามความจริง
ตั้งแต่แบตเตอรี่อันนี้มันหมดแล้วเอามาตัวอยู่แล้วเด็กโอ้ชีวิตปั๊มหัวใจอยู่บ่ตาย
ต้องบ่ ปั๊มหัวใจบ่ หัวใจบ่
ชีวิตฉัน